สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้าหมูมาพาทำ เนื้อหมักพริกขิงตุ๋นยาจีนนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้เนื้อ สี่ร้อยกรัมนะคะ ส่วนผสมมี ขิง หอมแดง ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกไทย ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส พริกขี้หนูสวนค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเครื่องยาจีนของเรานะคะ มีขายตามร้านของชำทั่วไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะหมักเนื้อก่อน นะคะ ใส่เข้าไปเลยเครื่องหมักของเรา พริกไทย น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วดำ ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ ถ้าสีไม่สวยเราเพิ่มได้นะคะ เราอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เพราะว่าถ้าใส่หมดมันจะแก้ยากนะ ซอสปรุงรสนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ หั่นเข้าไปเลย ใส่หมดเลยนะคะ ใส่เข้าไปหมดเลยนะคะ ใส่เข้าไปให้หมดเลย เราจะหมักเครื่องให้ซึมเข้าไปในเนื้อก่อนนะคะ ป้าหมูก็หมัก ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เปิดเตานะคะ ใส่น้ำที่เหลือลงไปเลยนะคะ เราหั่นเนื้อชิ้นเล็กไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช้เวลาไม่นานในการตุ๋นนะ ถ้าน้ำแห้งเกินไปก็เติมได้นะคะ แต่ขนาดนี้กำลังดีนะคะ เพราะเราจะ สุกแล้วก็จะน้ำขลุกขลิกกำลังดีนะคะ ใส่เครื่อง ยาจีนเข้าไปได้เลยนะคะ พริกสดค่ะ พริก ระหว่างเดือดเราช้อนฟองออกได้นะคะ เราจะช้อนฟองออกเลย ระหว่างที่เราตุ๋นไปนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เราไม่ใส่ชูรสนะคะ ป้าหมูจะใส่เป็นน้ำตาลนะคะ เราใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนได้นะคะ ชิมดูก่อนนะคะ ถ้าชอบรสประมาณไหนนะคะ นี่ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อตุ๋นยาจีนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ รสชาติเดี๋ยวเราปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อหมักพริกขิงตุ๋นยาจีน ฉบับป้าหมูนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเอาใจท่านพ่อบ้านนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าหมูด้วยนะคะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ